สวัสดีครับอยู่กับวัยรุ่นม.ปลายเข้าครัว อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ลืม
ไม่รู้รู้
ไม่ทำนาน
อยากรู้ก็ไปดูเองนะเริ่มดูเอาไม่รู้ อี พี เท่าไหร่อะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ทำ เป็ดปากกิ่งมั้ง
วันนี้จะมาทำ
ทำเย็ดเป็ด
ลาฟสเปช ซึ่งไม่ได้ถ่ายหรอกก็
เดี๋ยวมีแบบ
อยากถ่ายก็ถ่ายอ่ะช่วงนี้เป็นอะไรที่เร็วเร็วเร็วมาก
ทำ snowman กับวันนี้โอ้ย
เรื่อยๆแบบเรื่อยๆนะ
ไหนล่ะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
ในในอุปกรณ์ในอุปกรณ์ ฮะ เดี๋ยว
เจ้าของนัดยังไม่มาเลย
เดี๋ยวมึงเอามึงเอาไม้ของเสียบปากไม่ได้
นี่นะครับเรากำลังจุดไฟต้มน้ำเพื่อทำต้มเป็ดด้วย นี่ก็เป็น นี่ขาเป็ด
ตีนเป็ด
น่องเป็ดตีนเป็ดอันนี้เป็นเชฟกระทะเหล็กครับส่งตรงมาเลย พี่เฮงของเรา
ไหน
แซ่บเลย
นี่ครับน่ากินครับแซ่บแซ่บว่าแซ่บน่ากินมาก
น่ากินมากนะบอกไว้ก่อน
เอ็มน้องวิ่ง
แล้วไม่ถ่ายขั้นตอนเลยนะเพราะว่าเป็นแบบเรียวๆ
เตอร์เดียการอ่ะ
ใช่แล้วนะ
พี่
ได้ ได้
ลองชิมเลย
ได้แล้วแม่คือถามว่าทำไมเลือดเนี่ยว่าตีกันในไม้พร้อมเสียงไม่เลย
แป๊บนึง
คาเป็ดคาเป็ดบอกคาเป็ดกัน
ไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่เนี่ยมันมาสืบๆอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่แม่เนี่ยมันสืบๆอ่ะ
เนี่ยนะ ไม่ได้
สืบละ
อะดิ้งละ
อืม
ฟิล แจมถือไม้มาทำครัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตอนชาดาเนี่ยจับอ่ะ มันจะเอาไงบอกกู
อันนี้อันนี้ตอน
เนี่ยกูแบบนอนแบบเอาแบบผ้าห่มแบบห่มเนี่ยแบบมี
พี่แอร์แซงแอร์แซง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 กลุ่มเลยแซงคลิปเลยนะ
พี่
กูลงคลิปเลยนะ
พี่เปลี่ยนเนี่ยบ้านแล้วเนาะ ไอ้ไอ้บ้านแล้วปลาเนาะ
เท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 
มีจาวะ
บ้านไหนมีมือเนาะ
เออแต่เว้ยบอยแต่เว้ยแต่เว้ยให้จ้า
เอ้ยยกอันนี้น้ำปลา
เอาเลยเอาเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
อันให้ตากิน เนี่ยพี่ชิมลาบสิ
มันอับละละ
อร่อยไหม
แป๊บนึงยังไม่เสร็จ
อ่ะเดี๋ยวผมชิมให้ก็ได้ คำโอโอนี่คำโอ
ดูดูใช่ไหม
โคตรอร่อยเลย อืม เฮ้ยเฮ้ยอ่ะพี่อร่อยอร่อยจริง อร่อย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 
อะไร
ชิมดู
อ่ะท่านรถไถพังอยู่กับปทุม
มันจะออกมันคลวกกิ้งคลวกกิ้ง
ไม่เสร็จยังยังเหลือ
มันจะเหลือข้าวคั่ว
เอ้ยข้าวคั่วไอ้เหี้ยทางดิ
อืม เอาก็ควม
หมดแล้ว
ไปเดี๋ยวมึงเลยไป
มันมันมาแล้วแหละมันมาแล้วแหละ
สุเทพมาแล้วนี่ครับ
ข้าวคั่วหาข้าวคั่วดิ
มึงรักตัวเรียบมาไหน
มันต้องทักกันทางในกลุ่มไงเขาดูอยู่แล้ว มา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  สมาชิกของเราเริ่มมาแล้ว แต่คนที่นัดเราก็ยังไม่มานะ
นะมาแต่เช้าไม่รู้เรื่องมามาจับเป็ดมาจับเป็ดเนี่ยคนมาจับเป็ด
จันทาทิพย์เมื่อไหร่เธอจะมา
เอาเขาเรียกมาทำอะไร
มาอันนี้แหละประชุม
กูมากินข้าว
สโนว์แมนกูก็มา
ไม่เขาบอกว่ามาประชุมไงแต่ คือกินกินด้วยไงเข้าใจไหมมันต้องกินด้วย
ตามมาตามมาอันนี้เรากำลังดังไฟนะครับเดี๋ยวจะทำเป็น อี พี ห้า อี พี หกมั้ง
ไปเรื่อย
อยากถ่ายไว้เยอะๆทำไม มีปัญหาคนดู นี่ครับเพื่อนก็มาแล้ว ซูมไปครับ เนี่ยน้องฝ้ายกับน้องเฟรม
เอาตรงตรงนี้
บ้าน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 ฟืนที่ลูกสมุนเยอะนะ แมวเต็มเลย
มึงมาจอดตากแดดเนาะ
นี่ครับ ตอนนี้ลากก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเลยสายนี้
ไม่ใช่กูตักไปแบบโคก
พี่เป็นคลิปเลยดีกว่าสามนาทีแล้วเยอะแล้ว
ยังยังยังเป็ดยัง
ลงพอยคนดูแบบ
ไม่ยังเป็ดอบฟางอีก
ก็เดี๋ยวก็ก็ปิดฟังพี่หน้าไง
กูแบบพร้อมกันเนี่ยกู
ในไม่ทันตะวันกู
ปิดเลยปิดเลย
โอเคกูรู้มึงต้องการน้ำอัญชันโอ้น้ำอะไรวะเฉาก๊วยโอ้
น้ำลำไยลำไย
ให้ให้ให้สุเทพปิดคลิป
น้ำย้อม
สุเทพปิดคลิปก่อน
นี่กูไปดูไงโตจ้าถูกถูกไหม
เดี๋ยว
มันไม่ เอ็มไม่ชอบน้ำ
สี่ อะไรปิดคลิปเลย
ปีอะไร
ปิดคลิป
ปีอะไรของมึง
ปิดคลิปเนี่ย
เอ้าปีอะไร
สำหรับคลิปชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อะไร
แม่กูจะเอาไปดูไหม
ไม่ไม่กูทำพูดไม่เป็นหรอกเนี่ย
โอเค พี่ปิดเลยอะ
มึงก็ไปดิฮะกูแบบเฉยๆกูแบบ
โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
เลี้ยงกันหนุ่มว่านเนี่ยต้มน้ำอยู่
เดี๋ยวเรามาคลิป
เทียบตรงน้ำไอ้ซี
คลิปหน้าเป็นฟางต้องเป็ดอะไรต่างๆมากมาย เจอกัน บ๊ายบาย
ไอ้ไอ้พิมพ์ได้หมดแล้ว
เอาเดี๋ยวทำอบฟางอับทำตรงไหน
พิมพ์ได้หมด